สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ วันนี้ก็ทำเมนูผัดขึ้นฉ่ายเต้าหู้หมูสับค่ะ
เข้าปากให้ดู
แล้วก็มีนี่ค่ะ ต้มจืดกระดูกหมูอ่อนนะคะ ใส่
ใส่เท้า
หัวไชเท้า แล้วก็มีไข่เจียวเห็ด <coughs> ที่ใส่พริกแกงนะคะ
ขึ้นช่ายขาวอร่อยมากเลย
มาทานด้วยกันค่ะ พี่ๆค่ะ วันนี้ก็ กินข้าวตอน 11 โมง ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ
อร่อยมาก
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดค่ะ ไม่ได้ลง เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ
ขึ้นช่ายขาวอร่อยจริง
มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ โบวี่ทำ <coughs> 3 อย่างวันนี้
อร่อยมากขึ้นช่ายขาว ทั้งวันสามอย่างกินได้
กินเลยค่ะ จะทั้งวันหรือวันเดียว มื้อเดียวก็ <laughs> ไม่เคยซื้อมาผัดเลยนะคะ ขึ้นช่ายขาว
อร่อย
เพราะว่า ชอบทำเป็นเมนูอื่นไงแต่พอมาลองผัดดูก็โอเคค่ะ
ทำอันนี้อร่อยมาก
อันนี้ก็ เห็ด
แปลกดีนะหมกเห็ดนะใช้กระทะหมก
ทอด ทอดเหมือนไข่เจียวอ่ะ
มันเหมือน เออแต่มันเป็นเห็ด
แต่ว่าใส่เห็ดแล้วก็ใส่เครื่องแกงค่ะ ก็ทำกินตั้งแต่เด็กนะ ตั้งแต่อยู่ใต้อ่ะ
อร่อยมาก
<coughs> เราไม่มีที่ย่างที่ปิ้งไม่มีใบกล้วยก็เลยทอดไปเลย มาทานด้วยกันนะคะ แซ่บๆด้วยกันค่ะ ข้าวเช้า กิน 11 โมง เพราะว่าทำ3อย่างกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ
คนไปจ่ายตลาดคนนี้
คุณแม่ไม่อยากไปซื้อมาวันนี้ก็ไป ไม่อยากซื้อกับข้าวตอนเช้าไง
อืม
ก็บอกว่าอยากรอกินก็
อร่อยจริง
ใส่ชุดออกกำลังกายแต่ไม่ได้ออก
ก็ได้ไปตลาดไปเดินนะ
มาทานด้วยกันนะคะ ไม่ได้แบบว่าเคี่ยวให้หัวไชเท้ามันนิ่มเยอะหรือมันเละนะ เพราะว่า กลัวช้าเมนูอื่น
เดี๋ยวก็ต้องอุ่นอีก
ใช่ กลัวทำเมนูอื่นมันช้าไงคะ แล้วเราก็หิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อร่อยนะ
กินเยอะๆเลยค่ะ เคยสั่งแต่ร้านข้าวต้มร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปกินนึกอยากจะแบบสั่งแบบเนี้ยแต่ไม่รู้เขาใส่ ต้นหอมหรือเปล่านะเราก็ใส่ให้มันมีสีสัน
ไม่น่าจะใส่นะ
<laughs> เออแต่ว่าหนูก็ใส่ให้มันมีสีสันแค่นั้นแหละ
แต่ตอนเราไปร้านอาหารเนี่ยมันจะไม่เหนียวแป๊ะแต่ทำไมกุ้ยช่ายวันนี้มันเหนียวก็ไม่รู้ แต่รสชาติอร่อย
หนูอาจจะใส่เยอะไง เหนียวยังไงมัน อ่อนมันแก่เหรอ
เออบางทีมันมีความขึ้นช่ายแก่แน่เป็นไปได้หลายวันไง
อืม
เหมือนแบบ2-3 วันแล้ว อืม อร่อยจริง
<laughs>
คือทุกอย่างเข้ากันหมด เมื่อวาน ไม่กินกลางคืนเลย
มันไม่มีเมนูเผ็ดเนี่ยก็เลยทำเมนูนี้ขึ้นมา เพราะว่าใส่เครื่องแกง <coughs>
เมื่อวานไปกินข้าวมื้อเย็นพี่สาวบอกพี่บัวอย่าให้กินนะ เราก็เออไม่กินวะ
กินเก่ง
มันไม่ได้หิว มันอยากไงแต่มื้อกลางคืนจริงๆมันก็ควรอดเหมือนเขาบอกแหละ แต่ มื้อเช้าก็ สองหม้อกัน ตำข้าวแล้วค่ะ
ค่ะเติมเลยเช้ามื้อเช้ากินไปเถอะเยอะๆได้
แต่จริงๆกินวันหนึ่งน่าจะสองมื้ออะ
นี่นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดคุยคอมเมนต์คุยกันนะคะ วันนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ